Thescary by ณัฐผี Official สนับสนุนโดยร้านป้ายใจดี by ลูกคิดนะครับ ใครอยากจะทำสติกเกอร์ หรือว่าสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ ตั้งแต่ขนาดเล็กนะฮะ จนถึงป้ายบิลบอร์ดใหญ่ยักษ์ สามารถติดต่อที่ร้านป้ายใจดี by ลูกคิดได้นะครับ ติดต่อที่เบอร์แล้วก็ไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ หก สาม ห้า เก้า เก้า สี่ เก้า ไปหลอนกันครับ
วันนี้พี่ตุ๊กตาเอาเรื่องคืนที่ไม่ควรนอน แสดงว่าเป็นประสบการณ์ของตัวเองหรือเปล่า
ใช่ค่ะเป็นประสบการณ์ของตัวเองค่ะ
เอาแล้ว โอ้โหอ่ะวันนี้มันมีอะไรแปลกๆขึ้นมาตั้งแต่เริ่มทำให้มิ้นอยากฟังเลยค่ะ คืนที่ไม่ควรนอน เรื่องราวมันเป็นอะไรยังไงพี่ตุ๊กตา
ค่ะ เอ่อ ขอ ขอ ขอบอกไว้ก่อนนะคะทุกคนอันนี้แบบห่างหายการเล่าไปนาน
อืม
ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ
ได้เลยเล่าเรื่อยๆสบายๆได้เลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ เอ่อ โอ้ย ครบสามปีพอดีค่ะ เดือนนี้
ครบสามปี อุ๊ยก็แต่แต่ก็ถือว่าไม่นานนะ
ค่ะ ไม่ ไม่นานค่ะ
ค่ะ
ครบสามปีเป๊ะๆ แล้วก็ เอ่อ มันเป็นทริปที่ไปเจอที่พัทยาค่ะ
อืม
ก็ไป ไปเที่ยวพัทยากันสามคนก็มีตุ๊กนะคะ มีตุ๊กตา แล้วก็มี เอ่อ ขอเรียกเป็นชื่อสมมุติว่านอกับโนนะคะ สองคนนี้
ได้ค่ะ
นอ ค่ะ นอกับโนเนี่ยเขาเป็นญาติกันค่ะ แล้วก็เราได้ตัดสินใจว่า โอเค เราจะไปเที่ยวที่พัทยากัน จะได้ไปหาอาหารทะเลสดกิน
อืม อืม
แล้วทีนี้เนี่ย ในทริปเนี้ย ระหว่างการเดินทางก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือปกติไม่มีอะไร
อืม
แล้วก็แวะตามรายทางจนกระทั่งเช็คอินถึงโรงแรม พอไปถึงโรงแรมเนี่ย ก็คือ เอ่อ ประมาณเช็คอินประมาณบ่ายสองอะนะคะ แล้วก็อันเนี้ยโนจะเป็นคนจองโรงแรมไว้ แล้วโรงแรมลักษณะเนี่ยจะเป็นติดถนนเลียบหาดเลยของพัทยานะคะ
อืม อาค่ะ
แล้วโนเขาก็จอง ใช่ แล้วโนเขาก็จองวิวดีมาก สวยมาก
อืม
เอ่อ โรงแรมเนี้ยเป็นโรงแรมที่ค่อนข้างสูงค่ะ เป็นตัวตึกเดี่ยวๆโดดๆแล้วสูงมาก
อืม
แล้วก็ตุ๊กจะได้ชั้น พวกเราเนี่ยสามคนก็จะได้ชั้นที่ยี่สิบหก
ค่ะ
ค่ะ พอขึ้นลิฟต์ไปจนไปถึงห้องพักเนี่ย ห้องพักก็จะแบบธรรมดาทั่วไปเลยค่ะ พอแบบตุ๊กกับนอ ตุ๊กกับนอจะอยู่ด้วยกัน ส่วนโนเขาจะแยกไปอยู่อีกห้องนึง อยู่ห้องข้างๆกัน
อืม ค่ะ
พอลักษณะของห้องนะคะ พอเปิดประตูเข้าไปอะค่ะ ก็เหมือนโรงแรมทั่วไป ก็คือซ้ายมือเป็นห้องน้ำ
อืม
ขวามือเป็นตู้เสื้อผ้า
อืม
ถัดไปก็จะเป็นตู้เย็น
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ ที่วางของ แล้วก็ที่วางทีวี ถัดจากที่วางทีวีห่างไปนิดนึงก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่ติดประตูระเบียงเลย
อืม
แล้วก็อยู่ใต้แอร์
อืม
แอร์ของที่โรงแรมเนี้ยมันจะเป็นแอร์ค่อนข้างเก่าค่ะ แล้วก็มีเสียงดังนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็พอพอเดินเข้าไปเนี่ย มันจะมีช่องว่าง เอ่อให้เดินเข้าไปในเตียงที่หนึ่งซึ่งเป็นเตียงที่ติดห้องน้ำ
อืม
เตียงที่สองจะเป็นเตียงที่ติดประตูกระจกระเบียง
ค่ะ
พอเปิดม่านอ่ะ มันมันออกพอเปิดม่านออกไปตรงวิวระเบียงอะค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ คุณมิ้นคือแบบมันเห็นชายหาดพอดี
อืม
แล้วก็บ่าย
อ๋อ
ใช่บ่ายสองนี่แดดกำลังดีเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วตุ๊กขอบอกนิดนึงว่า เอ่อตุ๊กไม่ใช่คนเห็นผีนะคะ บอกก่อน
อืม
อ่าความสาม
คือปกติเราไม่ได้มีเซนส์
มันมันมีเซนส์แต่ไม่เห็นผี
อืม ๆ
มันก็เลยไม่ไม่กล้าเรียกว่าเราเราจะมีเซนส์ไหม เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อถ้าเราเข้าไปอ่ะ คือหนึ่งเลยในในบางครั้งนะคะ ก็คือจิตกระแสจิตในในในจิตอะค่ะ มันมันจะบางทีอะถ้าห้องที่มีอะมันจะเป็นภาพแวบขึ้นมาเลย แต่ถ้า
อืม
ถ้าถ้าแต่อันเนี้ยภาพแวบตุ๊กไม่สามารถบังคับได้นะ
ค่ะ
แต่แต่ส่วนแต่ส่วนใหญ่คือถ้าเราเข้าไปอ่ะ เราจะสัมผัสได้ก่อนก็คือสัมผัส แล้วก็กลิ่น
อืม
นะคะกลิ่นกลิ่นนี่จะจะได้กลิ่นบ่อยมาก
อืม
แล้วก็เสียง แล้วก็ความฝัน ความฝันนี่จะจูนติดง่ายมาก
อืม
จะสื่อง่ายมาก ถ้าเกิดว่ามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่า สัมผัสอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบได้หมดแต่ยกเว้นการมองเห็น
อืม
ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าในเรื่องของการมองเห็น มันจะเป็นแค่ช่วงที่เรากึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วเราโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเห็นแค่วินาทีนั้นเท่านั้นเอง แล้วก็จะไม่เห็นแล้ว
ค่ะ
ค่ะ ที่เคยเจอ เอ่อพอดีว่าตุ๊กไปห้องนั้นปุ๊บก็คือทุกอย่างดีปลอดโปร่งโล่งสบายไม่มีอะไรนะคะ
อืม
แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็พักผ่อนกัน แล้วพอประมาณสามโมงกว่าเนี่ย เราก็นัดกัน เพราะว่านอกับโนอ่ะเขาเป็นญาติกันสองคนเนี้ย
ค่ะ
แล้วเขาอยากจะพาตุ๊กอะไปดูโรงแรมโรงแรมนึง ซึ่งเป็นโรงแรมสมัยที่พวกเขาอ่ะเด็กๆอ่ะมาเที่ยวกับครอบครัวบ่อยมาก แล้วมีความผูกพัน
อืม
เขาก็อยากให้ตุ๊กอะไปดูด้วยว่าเป็นยังไง แต่เขาก็บอกเราว่าโรงแรมเนี้ยมันเก่าแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็สภาพอาจจะไม่ได้น่าอยู่เหมือนสามสิบปีก่อนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
อืมเขาก็ขับรถพากันไปกัน
ค่ะ
เราเราก็ไปถึงตัวโรงแรมเนี้ยนะคะ แล้วก็ติดต่อรปภเสร็จก็จะขอเข้าไปดูที่ตัวโรงแรม
อืม
แล้วก็ตุ๊กอะไปครั้งแรก อืม ไปไปโรงแรมเนี้ยครั้งแรก แล้วก็นอกับโนอ่ะเขาก็เลยไปจอดรถที่ไม่ห่างจากป้อมรปภมากนัก แล้วก็เพื่อที่จะได้เดินเข้าไป
ค่ะ
อืม แล้วสภาพของพื้นที่โรงแรมคือมันกว้างมากอะค่ะ มันมีหลายตึก
อืม
หลายหลายโรงแรมมากภายในพื้นที่พื้นที่นั้นแต่ว่าส่วนใหญ่อะทุกตึกปิดหมด
ค่ะ อืม
ปิดปิดปิดหมดคือไม่ให้ไม่ให้คนพัก
ไม่ได้ให้ใช้บริการ
อ่า
อืม
ใช่ไม่ได้ใช้บริการแต่สภาพดีอยู่นะคะ เหมือนมีคนดูแล
ค่ะ
เพียงแต่ว่าไม่ให้ใช้บริการ มันก็เลยจะดูวังเวงนิดนึง
อืม
เราต้องเดินเข้าไปถึงข้างใน เพราะว่าเขาจะเปิดอยู่แค่อาคารเดียวที่ติดริมหาด อืม แล้วเขาจะเป็นหาดส่วนตัว
อืม
ก็ไอ้ช่วงระหว่างที่มันเป็นทางเดินที่จะเดินเข้าไปอะค่ะ ปก มันจะมีเหลือแค่ไอ้ ไอ้สองข้างทางมันก็จะเป็นพื้นที่ร้านขายของอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีแล้ว มันมีแค่สองร้านเองที่ที่ตอนนั้นตุ๊กเห็น
อืม
แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยังมีเดินประปรายนะคะ
ค่ะ
เดินอยู่คนสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวน สวนออกมา
อืม
แล้วก็ในระหว่างที่เดินเข้าไปอะค่ะ บรรยากาศของโรงแรมมันก็มีสวน มีต้นไม้ มันก็อึมครึมดี แล้วก็มันเป็นเวลาที่แบบพอไปถึงมันก็สี่โมงเย็นแล้วอะ
อืม
มันก็โพล้เพล้นิดนึง
ค่ะ
แล้วตุ๊กนึกครึ้มยังไงไม่รู้ค่ะ คุณมิ้น <chuckles> ด้วยความที่เรามาเที่ยว
อืม
เราสดใส เราอารมณ์ดีเนาะเราเฟรน
อืม
friendly มากๆเลย แล้วก็มีจิตใจที่แบบว่า ระหว่างมองไปรอบๆเนี่ย เห็นอาคารหลายๆอาคารอะ
ค่ะ
แล้วก็มีความรู้สึกแบบ อุ๊ย ตุ๊ก ตุ๊กขอบอกก่อนแต่ก่อนนะ ตุ๊กเป็นพุทธ แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นคริสต์
ค่ะ
เรายังมีความโมเมนต์ติดนิสัยความใจดีแผ่ แผ่เมตตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่า <chuckles> แต่ว่ามันเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าเราก็จะเปลี่ยนจากแผ่เมตตามันมาเป็นในแบบคริสต์อะไรประมาณนี้
ค่ะ
อ่า แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็นึกในใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แผ่ความรักของในแบบฉบับของคริสต์อะค่ะ ของพระเจ้าออกไปใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
อ่า นึกครึ้ม นึกครึ้มมาก แล้วก็ทำแบบเต็มที่เลย
อืม
ตั้งจิตอธิษฐานปลดปล่อยไป แล้วก็ปล่อยสองคนนั้นน่ะ เดินไปข้างหน้า เราเดินตามหลัง เพราะว่าโนกับนอเขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ค่ะ
อืมๆ
เออ ตุ๊กอาจจะไม่เล่าอะไรแนวแนวนี้ให้พวกเขาฟัง
อืม
พอแผ่เสร็จปุ๊บ ก็เราก็ลืมไปนะคะ คุณมิ้นว่าผีอะ สิ่งลี้ลับอะ เราไม่รู้หรอกว่าโรงแรมที่มันมีหลายตึกนั้นน่ะ มันมีอะไรบ้าง
อืม
มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ซึ่งเราไม่ได้คิด
ค่ะ อืม
เออ เพราะ เพราะเรา เรามุ่งแต่ว่าเรา เราตั้งมั่นดีอะ
ค่ะ
อืม เราตั้งมั่นดี ก็เลยไม่ได้คิดอะไร แล้วพอไปเที่ยวเสร็จก็ไปชมหาดทรายสวยงาม ก็มีฝรั่ง สองสาม คนเล่นอยู่หาดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนกลับ <chuckles> อุ๊ย เขาก็เล่า เล่าให้ฟังเลยค่ะ เพื่อนๆว่า เออ ย้อนระลึกความหลังว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเคยมาเที่ยวมันมีอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
คือเขาก็อยากให้ตุ๊กไปเห็นประมาณนั้น
อืมกับที่ที่เขาเคยมาในตอนเด็ก
แล้วพอ ใช่ค่ะกับที่ที่เขาเคยมาในตอนเด็ก
อืม ค่ะ
พอเที่ยวอยู่ประมาณสัก เอ่อ จะหกโมงเย็นละ คือไปอยู่ในโรงสวนนั้นน่ะ ก็คือค่อนข้างนานเหมือนกัน แล้วพอจะหกโมงเย็นเนี่ย จะ จะ จะไปกินสเต็กกันที่ในตัวเมืองต่อ ใน ในตลาดกลางคืนอะนะคะ ก็เลยขึ้นรถกลับ ขึ้นรถกลับ แล้วก็มุ่งไปที่ร้านสเต็ก พอกินสเต็กเสร็จปุ๊บ ก็มาเดินเล่นที่ตลาดกลางคืน อ่า พอเดินตลาดกลางคืนเสร็จปุ๊บ เราก็กลับมาที่โรงแรม
ค่ะ
กลับ อืม แบบเล่ารวบรัดมาก <chuckles>
ได้ ได้เลยค่ะ
ค่ะ
เล่าเลย
ค่ะ พอกลับมาที่โรงแรมนะคะ ก็จะมาถึงโรงแรมเนี่ยประมาณเกือบเกือบสี่ทุ่มค่ะ
อืม
พอถึงโรงแรมเกือบเกือบสี่ทุ่มปุ๊บก็คือแยกย้ายเข้าห้องกัน แล้วก็นอนเนี่ย พอมาถึงสักพักหนึ่งอ่ะเขาก็จะหลับละอืมอาบน้ำเสร็จนอนเล่นบนที่นอนเสร็จเนี่ยเขาก็จะหลับก่อน เขาจะนอนอยู่ เอ่อ ติดห้องน้ำติดฝั่งห้องน้ำ
ค่ะ
ส่วนตุ๊กอ่า ส่วนส่วนตุ๊กอ่ะจะติดฝั่งระเบียงประตูระเบียงค่ะ
อืม
แล้วก็มันมีความที่แบบว่า ด้วยความที่แบบตึกมันสูงมาก แล้วมันติดหาด เวลาลมมันตีขึ้นมาค่ะคุณมิ้น
อืม
มันเสียงดัง มันเสียงดังมาก มันมันมันแบบประตูกระจกอย่างเงี้ยเลยค่ะกึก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 เหมือนมีคนเขย่าตลอดเวลาเลยอะ
อืม ค่ะ
กึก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 แบบนี้ แล้วก็แอร์ก็แอร์มันก็จะมีเสียงแบบเพราะแอร์มันเก่าอะค่ะ มันก็จะคลืดอย่างนี้ แล้วตุ๊กก็นั่งอยู่ตรงแถวนั้นพอดีตุ๊กก็แบบ แล้วเราจะหลับไหมเนี่ยคิดในใจ
อืม
เพราะมันนอกจากจะกึกกึกแล้วอะเสียงลมอะเวลามันโหยหวนนะคะ มันก็น่ากลัวนะคะ เสียงแบบฟิวฟิวฟิวอะไรอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยแบบเออคิดว่าคงไม่เป็นไรหรอก แล้วเราก็นอนเล่น เฟซบุ๊ก สักพักหนึ่งแต่เพื่อนอะหลับไปแล้ว
อืม
คนข้างๆหลับไปแล้วกรนไปแล้วเรียบร้อย เราก็เลยนอน แล้วหลับไป ก็หลับไปสักพักหนึ่งค่ะ คุณมิ้น แล้วก็อยู่ๆสะดุ้งตื่น สะดุ้งตื่นกลางกลางดึกเลยค่ะ
อืม ค่ะ
แบบไอ้ที่มันสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะเพราะเรามีความรู้สึกว่ามันเจ็บแปลบเข้ามาที่หน้าอก
อืม
มันมันมันตรงกลางหน้าอกเลยอะค่ะ
ค่ะ
มันทำให้เราแบบสะดุ้งฟุบขึ้นมา มันเหมือนแบบว่ามีอะไรแบบทะลวงมาจากข้างหลัง แล้วก็พุ่งเข้ามาที่หน้าอก และไอ้ตอนระหว่างที่เราสะดุ้งตื่นนะคะ
อืม
มันแป๊บๆแล้วมันก็เปียะๆเหมือนไฟช็อตใช่ไหมคะ แล้วเราสะลึมสะลือเราเห็น
ค่ะ
เราเห็นลางๆเลยค่ะ ว่ามันเป็นแขนคน
อืม
เออ มันเป็นแขนของคนสีขาวซีดๆเลยอะค่ะ คือทะลวงเข้ามากลางหน้าอกของเรา
อืม
อ่ะตุ๊กตาจะนอนหันหลังให้ตรงประตูระเบียงค่ะ จะนอนหันหน้าไปทางเพื่อนที่หลับอยู่
หมายถึงว่าเห็นแขนเหมือนทะลวงอยู่ที่หน้าอกเรา
เห็นท่อนแขน
อย่างงั้นเหรอ?
ใช่ เห็นท่อนแขนที่ทะลวงผ่านข้างหลัง
อ้อ
ทะลุออกหน้าอกด้านหน้าของเรา
อ้อค่ะ
ค่ะ แล้วก็ไอ้ช่วงระหว่าง เอ่อ เสี้ยววิตอนตอนนั้นที่เราสะดุ้งเนี่ย เราสัมผัสได้ถึงเส้นผมด้วยค่ะ
อืม
เส้นผมมาโปะอยู่ตรงแก้ม แล้วก็ตรงช่วงไหล่
ค่ะ
เอ่อ ที่มันมาไล่เลี่ยอยู่ตรงนี้ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บ พอเรารู้สึกขนาดนั้นปุ๊บ ไอ้มือที่มันทะลวงเข้ามาเนี่ย มันก็กระชากเลยนะคะคุณมิ้น มันมันไม่ใช่ว่าค่อยๆดึงออกนะคะ
อืม ค่ะ
มันเหมือนกระชากกลับออกไปข้างหลังนะคะ ที่อยู่ข้างหลังเรา
อืม
เออ เราแบบด้วยความแบบอัตโนมัติเลยนะคะ ตอนนั้นตุ๊กแบบกระเด้งขึ้นมานั่ง แล้วก็หันไปมองเลยว่าใครวะ
อืม
แบบนี้เลยค่ะ ตุ๊กก็แบบ แล้วแบบเหงื่อแตก แล้วรู้สึกปวดหน่วงๆตรงกลางหน้าอกด้วยค่ะ
อืม
แล้วตอนนั้นน่ะเรารู้เลยว่าโดนแล้ว
ค่ะ
เออ โดนแล้ว แล้วก็แบบว่านั่งค่ะ นั่งแบบ เขาเรียกว่าอะไรคะ นั่งตั้งสตินิดนึงอะค่ะ
อืม
แล้วก็เหงื่อ เหงื่อ เหงื่อแตกเยอะมาก อืม เหงื่อแตกเยอะมาก ทั้งๆที่แอร์ก็เย็นแต่เราอะเหงื่อออก
ค่ะ
เราเหงื่อออก แล้วเราก็แบบว่ายังแบบเหมือนปวดหน่วงๆคือตอนแรกอะเจ็บแป๊บ
อืม
จนทำให้เราสะดุ้งตื่น
ค่ะ
แล้วพอสักครั้งนึงมันก็ปวดหน่วงๆ
อืม
แล้วเราก็ไม่รู้ทำไง เราก็หันไปมองคนที่หลับอยู่ แต่เราก็ไม่อยากปลุก เพราะว่าถ้าปลุกมาเนี่ยก็ไม่เชื่อ อืม
อืม
ก็เลยไม่ปลุก แล้วก็พอทำใจได้นิดนึงเนี่ย เราก็กวาดตามองเลยค่ะ คือแบบกวาดตามองจากข้างเตียงเรานะคะ ไล่ไปเลย แล้วมันจะมีแสงอยู่ค่ะ แสงจากชายหาดหรือแสงสะท้อนจากข้างนอกอะค่ะ
ค่ะ
มันยังส่องเข้ามาถึงให้เรามองเห็นข้างในได้
อืม
แล้วก็ผ้าม่านก็ไม่ได้ปิดมิดมาก มันจะเว้นช่องตรงกลางนิดหน่อย
ค่ะ
แล้วก็พอแสงมันลอดเข้ามาได้อะ ตุ๊กก็กวาดตาไล่ไปเลยค่ะ ไล่ไปจนถึงแบบปลายที่นอน หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง
อืม
ก็มองด้วยความงงๆว่าอยู่แถบ อยู่แถบนี้แหละ ด้วยความรู้สึกอะ แต่เรามองไม่เห็น
อืม
แล้วเราก็แบบ เออ นั่งงงสักพักหนึ่งแล้วเราไม่รู้ทำไง แล้วก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาดูเวลาค่ะ
ค่ะ
มือถือก็วางอยู่ตรงข้างหัวเตียง พอหยิบขึ้นมาปุ๊บเปิดดูปุ๊บมันประมาณตีสามเศษ
อืม
พอเวลาตีสามเศษปุ๊บเราก็แบบนอนไม่หลับแล้วอะ เออ โดนแบบเนี้ยคือแบบ ก็รู้สึกหงุดหงิดนิดนึง ตอนแรกก็ตกใจแล้วก็กลัวนิดนึง แล้วก็คราวนี้ก็เริ่มแบบโมโหนิดนึงด้วย เคือง แล้วก็เลยเล่นหยิบเฟซขึ้นมาทำใจดีสู้เสือไว้
อืม
แล้วเราก็แบบว่า โอเค หยิบหมอนขึ้นมาแล้วก็นอนพิง กึ่งนั่งกึ่งนอนนะคะ เล่นเฟซไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เราก็เล่นเฟซไปสักพักนึงค่ะ ก็ ก็นานอยู่ค่ะคุณมิ้น ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วอยู่ๆเราก็คิดว่า
อืม
เออ คง คง คงไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ อืม เราคิดแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
คงไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ แค่เราคิดแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าผีมันรู้ มันรู้ได้ไงเนาะ
อืม
มัน มันรู้ได้ไงอ่ะ มันไม่น่าจะอ่านใจเราได้นะ แบบพอเราคิดแบบนี้ปุ๊บ เสียงหัวเราะค่ะคุณมิ้น
อืม
ฮิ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 
อืม
เสียงผู้หญิงหัวเราะมาแบบนี้เลยค่ะ เบาๆเลยค่ะ ฮิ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 
ค่ะ
แล้วตุ๊กก็แบบเลิกเล่นเฟซ แล้วก็ค่อยๆแบบว่าเหลือบตาไปมอง เพราะว่าเสียงอ่ะ มันอยู่ตรงปลายเตียงตุ๊กพอดี
ค่ะ
แล้วก็อยู่ตรงหน้าโต๊ะเครื่องแป้งที่มีกระจก
อืม
แต่ว่าด้วยความที่เรามองไม่เห็น จะคิดว่าโชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้นะคะ ถ้ามองเห็นนี่คงช็อกแน่นอน
อืม
<chuckles> พอดีมองไม่เห็น แต่ว่าแบบเราก็มองไปที่กระจกเหมือนกัน
ค่ะ
มันก็จะมืด ๆ หน่อยอะนะคะ มันก็ไม่รู้ทำไมตอนนั้นกล้าที่จะจ้อง
อืม
อืม เออ กล้าที่จะจ้องมาก ๆ เลยไม่กลัวเดี๋ยวเขาโผล่ โผล่มาให้เห็นจริงแล้วจะเป็นยังไงอะไร ตอนนั้นไม่ทันได้คิดตรงนี้อะค่ะ
ค่ะ
แล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บ เพ่งไปสักพักหนึ่ง เพ่งไปนานมากประมาณ ห้า นาที
อืม
แล้วก็คิดในใจ คำนวณคิดในใจว่า เราหูฝาดมั้ง จริงเหรอ เถียง ก เถียงตัวเองอยู่ในใจว่า
ค่ะ
แบบ เพราะปกติอะเวลาตุ๊กเจอ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะไม่ค่อยมีใครมาส่งเสียง
อืม
หมายถึงผีที่ตุ๊กเจอนะ ไม่ ไม่มาส่งเสียงแบบตอนที่เรามีสติดี ๆ แบบเนี้ย มาให้เราได้ยินชัด
ค่ะ
ๆ อย่างเงี้ย
เราก็ไม่มั่นใจแหละ
ไม่ค่อยได้เจอ
เอาว่าง่าย ๆ ก็พยายามจะเช็กอืม
ใช่เราก็เลยไม่มั่นใจ เราก็เลยแบบว่าเสียงลม เสียงอะไร เสียงแอร์หรือเปล่า
ค่ะ
แล้วพอทีเนี้ยเราก็เล่นเฟซไปต่อ ทำทีเป็นใจดีสู้เสือ แล้วก็ไม่สนใจ
อืม
ก็เล่นเฟซไป แล้วพอเล่นเฟซไปสักพักหนึ่งเหมือนกัน เออ คงหูฝาดแหละ พอเราสรุปของเราแบบเนี้ย หายสงสัยปุ๊บ เออ คงหูฝาดแหละ พอบอกคน พอคิดในใจว่าคงหูฝาดแหละ อีกแล้วค่ะคุณมิ้น คราวเนี้ย confirm ว่าเหมือนผีมันจะ confirm เลยค่ะ หัวเราะเสียงดังกว่าเดิมและชัดกว่าเดิม
อืม
อืม ประมาณแบบ ฮึ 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 อย่างเงี้ยค่ะ
อา
แล้วเสียงมันดัง คราวเนี้ยเสียงมันดัง แล้วก็ชัดเจนเลยว่าน่าจะอยู่ตรงหน้าโต๊ะเครื่องแป้งพอดี
ค่ะ
ค่ะ ตุ๊กก็เลยแบบ เอาแล้ว ตอนแรกก็ไม่กล้าเงยหน้าไปมองที่โต๊ะเครื่องแป้งแล้ว เพราะเสียงมันชัดเจนมากว่าไม่ได้หูฝาดแล้ว
อืม
แล้วตุ๊กก็เลยคิดในใจว่า เออ ต่างคนต่างอยู่นะ ถ้าไม่ต่างคนต่างอยู่ เดี๋ยวฉันจะแช่ง อา อันนี้ อันนี้ขู่ไว้
อืม
แล้วทีเนี้ย เสียงมันก็เงียบลง
ค่ะ
แล้วตุ๊กอะก็ค่อย ๆ แบบ เอาวะ ลองเฮือกหนึ่ง ลองมองไปที่ไอ้กระจกโต๊ะเครื่องแป้งดูอีกรอบหนึ่งดิ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ เออ ค่อย ๆ มองผ่านมือถือ เราเอามือถือบังหน้าไว้ค่ะ เราก็กลัว ๆ เนาะ
อืม
ก็แบบค่อย ๆ มอง ค่อย ๆ มองผ่านมือถือไป แล้วก็แบบเพ่งไป ฟึบ เออ มันก็ไม่เห็น
อืม
มันก็ไม่เห็น แต่ แต่ตอนนั้นน่ะมันมีความรู้สึกว่า ก็ยืนอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งนั่นแหละ
ค่ะ
อืม แล้วทีเนี้ยเราก็เลยแบบว่า รู้สึกเจ็บแปล๊บอยู่ตรงหน้าอก แล้วในระหว่างนั้นน่ะที่เราแบบนอนไม่หลับแล้วอะ เราก็ไม่รู้จะทำไง เราก็เล่นเฟซแก้ขัดไป แล้วก็ง่วงด้วย แล้วเราก็มีความรู้สึกแบบโมโห โมโหนิดหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายอะ พอเรารอให้แสงมันขึ้นน่ะค่ะ
อืม
คือไม่กล้าลุกไปเข้าห้องน้ำด้วยนะ ตุ๊กแบบนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วรอให้แสงมันขึ้น
ค่ะ
พอแสงมันขึ้นคือ หกโมงเช้าแล้วอะ ตุ๊กหลับเลยอัตโนมัติ
อืม
ส่วนคนที่อยู่ข้าง ๆ อะ เพื่อนที่อยู่ข้าง ๆ อะ นอมันก็ตื่น
อืม
พอนอมันตื่นปุ๊บ มันก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่น มันเหมือนผลัดกะกัน ตุ๊กก็สบายใจ ตุ๊กก็หลับ
อืม
เอ่อ พอหลับไปแล้วก็ไม่ได้เจออะไรนะคะ ก็ถึงแบบเช็กอินออก พอเช็กอินออกมาเนี่ย ตุ๊กก็มานั่งสงสัยค่ะ โชคดีที่นอนคืนเดียว
อืม
เพราะว่าถ้านอนอีกคืนนึงก็คงแย่เหมือนกัน อืม ก็มานั่งคิดว่าไอ้ที่เราเจออะ คือแบบตอนแรกมันไม่มีในห้องในความรู้สึกเราอะ
อืม
มันไม่น่าจะเป็นที่มาจากในห้อง แล้วก็มาคิดว่าถ้าไม่มาจากในห้อง สิ่งที่เราทำก็คือเราไปแผ่เมตตาอยู่ที่โรงแรมนั้น
อืม
ก็น่าจะตามมาจากที่โรงแรมนั้น
ค่ะ
แต่ว่าถ้าตามมาจากที่โรงแรมนั้น มันเข้าโรงแรมนี้ได้ไง โรงแรมนี้ไม่มีศาลพระภูมิหรอ
อืม
ก็เหมือนคิดคิดไปตามพื้นพื้นของพุทธที่เราเคยนับถือมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันคิดตามตามเหตุตามผลเลยอะเรียงมาเป็นปะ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 เอ๊ะ
อืมๆ
แต่ว่าตุ๊กก็ไม่ได้ไปเช็คดูว่าที่โรงแรมเนี้ยมีศาลหรือไม่มี
อืม
แต่มันเป็นโรงแรมที่ใหญ่อยู่ค่ะคุณมิ้ม แล้วก็ดูดีด้วย
อืม
ตุ๊กว่าน่าจะมี ก็เลยมาคิดว่า เอ๊ะ แล้วมันเข้ามาได้ยังไง ถ้าอย่างนั้น
อืม
อ่า แล้วก็พอดีแบบว่ามานั่งคิดทบทวนอีกทีนึงนะคะ พอมานั่งคิดทบทวนอีกทีนึงก็เลย อ๋อ มีอีกแบบนึง อันนี้ตุ๊กคาดคะเนไว้ว่าน่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มีความน่าจะเป็นมากที่สุดคือ
ค่ะ
ตอนเราไปที่นู่นน่ะ โรงแรมนู้นน่ะ แล้วเราอ่ะแอบแผ่เมตตาในจิตอ่ะ เสร็จเดินเล่นเสร็จแล้วพอจะกลับอ่ะ เราไปพูดคำว่าป่ะกลับกันหรือเปล่า
อื
โดยโดยที่ไม่บอกชื่อเพื่อนทั้งสองคน
ม
อาจจะพูดแบบว่าป่ะกลับกัน
อืม
หรือเพื่อนคนใดคนหนึ่งในนั้นน่ะ บอกป่ะกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นรถป่ะขึ้นรถอะไรแบบเนี้ย
อืม
แล้ว เออ แล้วด้วยความที่เราแบบเปิดทางให้พวกนี้ไปแล้วไง
อืม
เขาก็เลยแบบ เออ อาจจะตามมาได้ตรงนี้ เพราะเราไปเชิญเขา
อืม
เพราะพอเราไปเชิญเขาเนี่ย ก็เหมือนเขามากับเรา
ค่ะ
เจ้าที่เขาก็เลยปล่อยให้เข้าไปได้หรือเปล่า
อืม
เออ ตุ๊กคิดแบบนี้นะ
อืม ก็เป็นได้
ตุ๊กก็เลยแบบ ใช่ แล้วแบบ พอ พอจากนั้นมาคือแบบ เออ แล้วก็เหมือนเป็นประสบการณ์ แต่โมโหอะคุณมิ้น
อืม
คือโมโหมากเลยนะ อยาก อยากรู้ว่าอะไรยังไงเลยนะ ตอนนั้นอะพอเราตั้งตัวได้คือแบบ ไม่เคยเจอที่ว่ามาล่วงเกินขนาดนี้
อืม
มาล่วงเกินที่แบบมาทำร้ายเราอะค่ะเหมือนแบบมาทำร้ายเราจริงๆ
แต่หลัง แต่หลังจากเราเช็กเอาต์ออกมาจากโรงแรมนั้น เรากลับมากรุงเทพหรืออะไร ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรตามกลับมาถูกไหมคุณตุ๊ก?
ไม่ตามใช่ค่ะ ไม่ตาม
อืมก็ยัง ก็ยังดีนะ
แต่มันก็โมโหอะค่ะคุณมิ้น มันไม่เคยมีแบบ
<laughs>
อ่ะ ต่อให้เราประสบพบเจออะไรอะ คือเราก็ไม่ ไม่โดนขนาดเนี้ย
อืม
ที่มาแบบเอามือเข้ามาทำร้ายเราอะไรอย่างเงี้ยถึงตัว
อืม ๆ
ถึงเนื้อถึงตัวอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ
อืม ก็จริง
อืม
คืออันนี้เนี่ยถ้าให้ส่วนตัวมิ้นที่เคยถามอาจารย์ซันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นได้
ค่ะ
สาม แบบ แบบแรกแบบที่คุณ
ค่ะ
คุณตุ๊กบอกก็น่าจะเป็นไปได้ ก็คืออาจจะเราไปที่โรงแรมนั้น แล้วเราแผ่เมตตามีบางอย่างติดตามมา เพราะว่าช่วงที่เราจะกลับเราดันไปพูดว่า "ป่ะเพื่อนกลับกัน ขึ้นรถกัน
เออ
" เออ โดยที่เราไม่ได้เอ่ยชื่อ
อา
ซึ่งอาจจะมีดวงวิญญาณอะไรที่เขา เขาตามเรามาจากตรงนั้น แล้วก็เลยมาเข้าในโรงแรมที่เราเช็กอิน หรือ
ใช่ ใช่ค่ะ
อีกกรณีหนึ่งก็คือ ไอ้โรงแรมที่เราเช็กอินเนี่ย ก็อาจจะเป็นโรงแรมที่ไม่มีศาลหรือเปล่า ไม่มีศาลตายายไม่มีศาลพระพรหม
โอ้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ
เออ ทำให้อะไรที่ติดตามมาก็มาได้ กับอีกข้อหนึ่งค่ะ
ค่ะ
มิ้นเคยเจอเคสนี้จากการทำรายการ เอ่อ จากการทำรายการ The Dead House
ค่ะ
ช่วงเวลา เป็นผีในห้องนั่นแหละ แต่ช่วงเวลาที่เราเข้าไปเช็กอินเนี่ย
อา
มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เขาปรากฏตัวได้ <chuckles>
<laughs>
เออ อันนี้เห็นเปล่า
หรือเป็นช่วงเวลาที่พลังงานเขาน้อยใช่ไหม?
ถูกต้องค่ะ มิ้นเคยไปเจอเคสหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับเคสผูกคอตาย
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าไปหาในช่วงเวลาที่ไม่ใช่เวลาที่ใกล้เคียงกับเวลาที่เขาตาย
ค่ะ
ไม่พบวิญญาณเขานะคะ ไม่เจอ
อ๋อ
ไม่เจอ ซึ่งถ้าทางความเชื่อ อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อใช้วิจารณญาณนะคะ พี่ๆทุกท่าน ก็คือเขาก็จะบอกว่าดวงวิญญาณเนี่ยที่เป็นการทำอัตวิบากกรรม หรือว่าเสียชีวิตด้วยอะไรที่มันผิดแปลกเนี่ย ในช่วงเวลาที่ไม่ใกล้เวลาตายเขาเนี่ย ดวงจิตเขาก็จะไปอยู่ที่อื่น ไม่ได้อยู่ในลูปนั้น แต่พอใกล้กับเวลาที่เขาจะเสียชีวิต
อืม
หรือกับเวลาที่เขาเคยฆ่าตัวตายหรืออะไรก็ตาม เขาถึงจะกลับมาในสถานที่ที่เขาฆ่าตัวตาย
อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ห้องที่พี่ตุ๊กไปนอนเนี่ย
ซึ่ง
มันมีเรื่องอะไรหรือเปล่า หรือจริงๆไม่ได้มาจากโรงแรมที่คุณนอกับคุณโนพาไป
อาๆค่ะ
แต่มันอยู่ในโรงแรมอยู่นั่นแหละ แต่ช่วงเวลาที่เขาตายอาจจะเป็นช่วงเวลาตีสามเศษก็ได้
อา เขาก็เลยมา
ก็เป็นได้ค่ะอืม
แล้วยิ่งเรา ใช่ แล้วยิ่งเราไปแผ่อะไรอย่างงั้นด้วย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ ก็คงจะทำให้เขาแบบรับรู้ได้ง่ายขึ้นด้วย
ก็เป็นได้
ส่วนหนึ่ง
อืม
อาค่ะ
เป็นได้ เป็นได้ เป็น เป็นได้ทั้ง ทั้งสามแบบเลย แต่ก็ยังดีนะมินว่า ถ้าเกิดว่าเขาเป็นดวงวิญญาณที่ติดตามเราจริงๆ เขาก็น่าจะตามเรากลับมายันกรุงเทพหรืออะไรถูกไหม
กับ ใช่ ใช่ค่ะอันนี้ไม่มี
แต่อันนี้เราเช็คเอาท์ออกก็จบ
ก็จบ ใช่ค่ะ
อืม ก็อาจจะเป็นได้ว่าอาจจะเป็นดวงวิญญาณของโรงแรมที่เราเช็คอินอยู่แล้วหรือเปล่า
อืมก็มีความเป็นไปได้ค่ะคุณมิ้น
เออ
เพราะตุ๊กก็ไม่ได้ถามพนักงานนะคะว่า ห้องนั้นมีอะไรหรือเปล่า
อืม ซึ่งถ้าเอาจริงๆอะ ไปถามมาบางทีเขาก็ไม่บอกหรอก
เขาไม่บอกหรอกค่ะแต่ว่ามันจะแสดงออกไง
เนาะพี่ตุ๊กอืม
มันจะแสดงออกนิดหนึ่ง พอเราถามปุ๊บ
<chuckles> แสดงออกทางสีหน้า
สีหน้ามันปิดไม่มิดอยู่แล้ว
<chuckles>
<chuckles> ถึงไม่บอก
จริง แต่ก็อย่างที่บอกเข้าใจพี่ตุ๊กแหละ
<chuckles>
อยากจะมาขอส่วนบุญอยากจะมาอะไรจริงๆเราไม่ได้ติดหรอก
ค่ะ
เพราะว่าเราก็เป็นคนจิตใจเราแผ่เมตตาให้
ค่ะ
ให้ ให้ดวงวิญญาณทั่วไปเรายังแผ่ได้เลย แต่พอคุณมาทำแบบนี้มันคุกคามกันเกินไป
ใช่ใช่ค่ะมันแบบไม่โอเคมากๆอืม
อืมโอ้โฮ แต่น่ากลัวนะสิ่งที่ไปเจอ เพราะว่าเราสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วเราก็มีอาการเจ็บหน้าอกจริง ๆ อะ
ใช่ค่ะมันเจ็บจริงๆ
เออ โอ้โฮ
<sighs>
อา โอ้โฮพี่ตุ๊กเล่าสนุกนะ
แล้วก็กลัวนะคะว่าจะเป็นอะไรไหมแต่สุดท้ายมันก็หายไปเองไม่เป็นอะไรค่ะ
เออ ก็ยังโชคดีเนาะ
อืม
นี่ไม่ได้เล่ามาสิบ
ค่ะ
ปีนะ แต่เล่าสนุกมาก
ค่ะไม่ได้เล่า
แล้วเนื้อหา เนื้อเน้น ๆ ไม่มีน้ำเลย
ค่ะพยายามแบบโอเคตามนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สุดยอด สุดยอดมาก พี่ตุ๊กฝากหน่อยสิ มีอะไรฝากไหมทำอะไรอยู่
ค่ะ
หรือเป็นใครอะไรยังไงเนี่ย มีคนชื่นชอบ คนขอบคุณกันเยอะเลยที่พี่ตุ๊กมาเล่า
อ๋อขอบคุณมากค่ะตอนนี้ไม่มีอะไรค่ะไม่ได้ทำอะไรด้วยค่ะแต่ว่าเคยทำช่อง YouTube เล่าเรื่องผีแต่ทีนี้ว่าไม่ได้อัพคลิปนานแล้วไม่ได้อัพคลิปนานแล้วค่ะคุณมิ้นก็เลยจะไม่ฝาก
อ้อ งั้น
อ่าแต่ว่าถ้ามีอะไรก็คือจะ
ปีนี้เรากลับมาไหมเออปีนี้เรากลับมาทำไหม มาฝากที่ The Scary ก็ได้ค่ะ
<chuckles>
<laughs>
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวจะขยันโทรไปเล่าบ่อย
เนาะ ได้เลยพี่ตุ๊ก
ๆได้ค่ะขอบคุณมากค่ะน้องมิ้น
วันนี้ขอบคุณพี่ตุ๊กมาก ๆเลยนะคะ สนุกมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็ฝากขอบคุณน้องเจนด้วยนะ
ๆ ได้เลย
จู่ๆก็ติดต่อมาก็ตกใจเหมือนกัน
อ๋อ
<chuckles>
ได้เลย นี่แอดเจนยิ้มหวานมาแล้ว ขอบคุณพี่ตุ๊กมาก
อาเจน
แล้วถ้าพี่ตุ๊กมีเรื่องอะไรอีกบอกพี่เจนได้เลย
โอเค
เดี๋ยวพี่เจนติดต่อไป
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณทุกคนด้วยค่ะสวัสดีค่ะ